ชอบมากใช่ไหม ชอบมากใช่ไหมหมอนเนี่ย ชอบมากใช่ไหม ตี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  ตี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  ตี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  อะไร อะไรอะไรฮะชอบเหรอ หวงเหรอหวงเหรออันเนี้ยเออคือคือ หมอนรักเลยหมอนรักของหนูเลย ขา หนูชอบหมอนอันนี้ อืม เออ ครับ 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 เข้าใจแล้ว โอ้ยหนูชอบหนูชอบอันนี้เนาะ เนาะ หนูชอบมากเลย เลยหนึ่งนาทียัง